สวัสดีครับวันนี้จะมาอัปเดตเรื่องราคาของปุ๋ยนะครับ ก็เนื่องจากวิกฤต สงครามรัสเซียยูเครนนะครับนี่ ซึ่งทั้งนี้เมื่อเกิดวิกฤตสงครามรัสเซีย ซึ่งเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ของแอมโมเนีย และก๊าซธรรมชาติ แอล เอ็น จี ส่งผลให้ต้นทุนการผลิตปุ๋ยเคมีในยุโรป ปรับตัวสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ผู้ผลิตปุ๋ยเคมีในยุโรปเกือบทั้งหมด จำเป็นต้องหยุดผลิต เนื่องจากต้นทุนวัตถุดิบที่สูงอีกทั้งการส่งออกปุ๋ยเคมีจากรัสเซีย จะได้รับผลกระทบจากการขนส่งสกุลเงินที่ใช้ ในการซื้อขายหรือแม้กระทั่ง ค่าประกันภัยทางเรือที่สูงขึ้นมากรวมทั้งค่าขนส่งทางเรือปรับตัวสูงขึ้นมาก ดังนั้นเมื่อประกอบกับช่วงไตรมาสที่สามปีที่ผ่านมา จากการที่รัสเซียประเทศจีนประกาศมุ่งเน้นนโยบายเรื่องความมั่นคงทางอาหารจึงลดการส่งออกปุ๋ย เพื่อรักษาสมดุลในประเทศ จนกระทั่งเกิดสงครามรัสเซียยูเครน เริ่มกระทบรุนแรงขึ้นมาอีกครั้ง ราคาน้ำมันดิบโลก ที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นราคาก๊าซธรรมชาติลิกไนต์ซึ่งเป็นวัตถุดิบในการผลิตสูงขึ้นประกอบกับค่าขนส่ง ที่ปรับตัวสูงขึ้นจากสถานการณ์โควิด อีกทั้งรัสเซียเปิดปฏิบัติการทางทหารยิ่งเพิ่มอำนาจทางการค้าโลก ราคาปุ๋ยยิ่งเพิ่มสูงและขาดแคลน ขณะเดียวกันราคาปุ๋ยโพแทสเซียม ปรับตัวสูงขึ้น หลังจากประเทศ เบลารุสผู้ผลิตรายใหญ่ถูกคว่ำบาตรจากสหรัฐอเมริกาสหภาพยุโรปหรือ อี ยู ตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนปีพ.ศ. สองพันยี่สิบ ทำให้ราคาโพแทสเซียมหรือปุ๋ยม็อบ ปรับตัวขึ้นสูงขึ้นมากกว่าสองร้อยเหรียญ สหรัฐต่อตัน ภายในระยะเวลาเพียงหนึ่งเดือน ขณะที่รัสเซียถูก แซงชั้นจากหลายประเทศทำให้วัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตปุ๋ยเคมีแพงขึ้นอีก ทั้งนี้สมาคม ประเมินความยาวนานของวิกฤต กรณีร้ายแรงที่สุด มาตรการการคว่ำบาตรที่มีต่อประเทศรัสเซียอาจจะยาวนานถึง สาม ถึงห้า ปี ทั้งนี้จะส่งผลให้ผู้ซื้อที่จำเป็นต้องนำเข้าปุ๋ยจากรัสเซียและเบลารุส ดำเนินการนำเข้าได้ ยากลำบากยิ่งขึ้น อีกทั้งราคาก๊าซธรรมชาติ จะยังคงมีระดับราคาที่สูงอย่างต่อเนื่องจากมาตรการการคว่ำบาตรที่ยาวนานขึ้น ส่งผลให้อุปทานในตลาดและ จะยังคงจำกัดโดยเฉพาะในยุโรป และอาจมีการขยายระยะเวลาจำกัดการส่งออกปุ๋ยของจีน ซึ่งจะส่งผลโดยตรงต่ออุปทานปุ๋ยยูเรีย และฟอสเฟตในตลาดโลก อีกทั้งเมื่อการส่งออกปุ๋ยเคมีจากจีน รัสเซียยังคงจำกัดและมีความยากลำบากในการซื้อขาย อาจจะส่งผลให้เกิดการขาดแคลนปุ๋ยเคมี โดยเฉพาะปุ๋ยฟอสเฟตหรือ และก็โพแทสเซียม ซึ่งเกิดขึ้นในหลายๆประเทศ พร้อมทั้งราคาซื้อขายในตลาดโลกจะยังมีราคาที่สูงมากเป็นระยะ เวลาที่ยาวนานกว่าที่คาดการณ์ กรณีที่เลวร้ายที่สุดหากรัสเซีย ยังถูกมาตรการคว่ำบาตรนาน สามถึงห้า ปี จะส่งผลให้ผู้นำเข้าปุ๋ยจากรัสเซียและเบลารุส นำเข้าได้ยากขึ้น รวมถึงราคาก๊าซธรรมชาติ ก็ยังคงมีราคาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง นั่นหมายความว่าเกษตรกรไทย ก็ยังคงต้องแบกรับ ต้นทุนราคาปุ๋ยเคมีที่ราคาสูง ขึ้นไปอีกระยะหนึ่ง ซึ่งมอง กรณีเลวร้ายที่สุด อาจจะถึงจุดที่ไม่คุ้มทุนกับการผลิต แต่ถ้าจะพอมองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ก็คือเดือนเมษายนนี้ เป็นเดือนที่มีการใช้ปุ๋ยซีกโลกเหนือ หลังจากนั้น จะใช้ลดลง การใช้ปุ๋ยจะเริ่มผ่านไปแล้ว หวังว่า ได้ลดลงมาบ้าง ไม่อย่างนั้นน่าจะเป็นห่วง ว่าจะเข้าสู่จุดที่ไม่คุ้มทุนกับการผลิต นี่ก็เป็นข้อมูลนะครับ ที่ผมได้หามา สรุปก็คือ รัสเซียและเบลารุสอาจจะถูกความถูกคว่ำบาตร เนื่องจากสงคราม นาน สามถึงห้า ปีนั่นก็หมายความว่าผู้ที่นำเข้าปุ๋ยเนี่ยจะทำได้ยากขึ้นนำเข้าได้ยากขึ้น และอาจจะขาดแคลน และทำให้ปุ๋ยได้แพง ยาวไป แพงขึ้น ลาก ลากยาวเลยไปถึง สามถึงห้า ปี ทีนี้ผลกระทบต่อเกษตรกรไทยก็คือ จะต้อง จะต้องลงทุนที่สูงขึ้น อาจจะไม่คุ้มทุนนะครับ เพราะอาจปุ๋ยอาจจะราคาถึง สองพัน อย่างเงี้ยแต่ราคาเกษตร ผลผลิตทางการเกษตรมันไม่สูงขึ้นตามปุ๋ย เพราะทุกอย่างก็แพงขึ้นไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน เคมีภัณฑ์ต่างๆ ทุกอย่างนะครับ สินค้า ที่อยู่ในห้างของพวกเจ้าสัวทั้งหลาย น้ำมงน้ำมันพืช ขึ้นหมดน้ำมัน โดยเฉพาะปุ๋ย ที่เป็นปัจจัยหลักในการผลิต พืช ชาวนาชาวไร่อย่างเราก็ลำบาก ก็ต้องวางแผนปรับตัวกันใหม่นะครับ อันนี้เป็นการคาดการณ์ แต่ก็มีความเป็นไปได้สูงครับ ก็ แจ้งล่วงหน้าจะได้ปรับแผนการปลูกหรือว่า ทำอย่างไรจะให้รอดพ้นวิกฤตนี้ครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมครับหวังว่าข้อมูลนี้คงเป็นประโยชน์ครับ ขอบคุณครับ